เมื่อวานน่ะกูรีบไปตั้งหลักอยู่ตอนนี้มึงเจอกูแน่อ้าวบายตั้งหลักกันเหรอเจอกูเออหนึ่งมาดิครับ กูมาดิเออกูมาดิมึงไปหลักก่อนเลยตีม ได้เวลาเริ่มเลย เฟิร์ ปีม เฮียมันกากสมัยเลยกูกากกันเหรอ จะเป็นมึงหรือเปล่าที่กากอ่ะเออ เฮ้ยปีม ตูม โอ้โหเจ็บนะเว้ยเจ็บหลบดีตูมหลบดีครับ จะผ่านแล้วกูลอยกูปล่อยมือกูไกลๆเนี่ยแล้วกูเอา มันเริ่มเริ่มเสือเริ่มเสือมาจุกไอ้เอายังไงตูม ตูมเยี่ยมมาหน้าเลยกู ไป ต่อยเอาเหล็ก ไม่รู้ว่าแล้วไปอุ้ม แล้วไม่ได้สักทีวะถ้ากูจับขาไฟไปแม่งเลย ตูมหัวโรบลี ก็แตกไปดิครับไอ้กาว้าวกูมันเทพมากเลยเว้ย